สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่บนเส้นทางจากบ้านห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางที่สวยงามมากๆนะครับ จาก บ้านห้วยจันทร์นะครับ จะมุ่งหน้าไปยังอ่างเก็บน้ำห้วยทานะครับคุณผู้ชมครับ ถนนก็จะเป็นขึ้นเนินลงเนินแบบนี้นะครับ สวยงามมาก ตอนนี้ถึงบ้าน น้ำมุดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ผมเห็นป้ายเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะเป็นบ้านน้ำมุดนะครับ ถนนสวยนะครับ เส้นนี้ขึ้นเนิน ลงเนินแล้วก็มีทางโค้งนะครับ สองข้างทางนะครับก็จะเป็นสวนผลไม้นะครับ เช่นสวนทุเรียนมังคุดแล้วก็ป่ายางนะครับ สวนยางพารานะครับ บริเวณที่ผมกำลังขับรถผ่านก็คือ บ้านน้ำมุดนะครับตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ ถนนสวยงามนะครับ ถนนเส้นนี้ ถนนก็ไม่ได้เสียหายนะครับ แล้วก็เป็นแค่2เลนแบบ สวนกันไปกลับนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็น เส้นทางที่สวยงามแห่งหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษเรานะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศของถนนไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับถึงแล้วนะครับบ้านน้ำมุด บ้านน้ำมุดก็เป็นตำบลบักดองนะครับอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็น หมู่บ้านที่มีถนนที่สวยงามนะครับ เป็นทางขึ้นเนินลงเนินแล้วก็ทางโค้งนะครับ หมู่บ้านนี้ถนนสวยครับ เป็นเส้นทางที่วิ่งมาจากบ้านห้วยจันทร์นะครับคุณผู้ชม จะมุ่งหน้าไปยังอ่างเก็บน้ำห้วยทานะครับ ไปยังเขต ของตำบลบักดองอำเภอขุนหาญเช่นเดิมนะครับคุณผู้ชมครับ สองข้างทางก็มีสวนเงาะสวนทุเรียนนะครับคุณผู้ชมครับสวนเงาะแล้วก็สวนทุเรียนนะครับ เพราะว่า อำเภอขุนหาญนะครับ เป็นอำเภอที่ปลูกผลไม้ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ มีผลไม้มากมายหลากหลายชนิด เช่นเงาะทุเรียนมังคุดนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะสวนยางพารานะครับคุณผู้ชม ชาวบ้านก็มีอาชีพทำสวนยางพาราสวนผลไม้กันนะครับ บริเวณนี้ครับ ตอนนี้ผมก็ถึงบ้านภูดินพัฒนานะครับคุณผู้ชม นี่คือบรรยากาศภายในหมู่บ้านของบ้านภูดินพัฒนานะครับ จะเห็นว่าหมู่บ้านนี้ร่มรื่นมากๆนะครับ มีสวนยางพาราแล้วก็สวนผลไม้สองฟากฝั่งถนนเลยนะครับ ครับ วิวข้างหน้านะครับสวยงามมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นทางลงเนินแล้วก็ขึ้นเนินครับ ขึ้นลงภูเขาลูกเล็กๆนะครับคุณผู้ชมครับก็สวยงามนะครับ ไปชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ